เห็นปะ
อืม
หล่อปะ
อืม
นี่ใครเสื้อสีเหลืองนี่ใคร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จักพูดไม่ได้
เอาเสื้อสีเหลืองนี่ชื่ออะไร
หิวข้าวแล้ว
ฮะ
หิวข้าว
เสื้อสีเหลืองนี่ชื่ออะไร
ไม่รู้พูดไม่ได้
ไม่รู้
ลิเวอร์พูล
ฮะ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
อืม
ชอบชอบลิเวอร์พูลเหรอ
อืมชอบกันสตาร์สเปอร์ตี้ ยูเครน
อะไรนะ
เวียดนาม
เวียดนาม
อืม
เวียดนามอะไร
เวียดนามบอลบอลไทยอ่ะ
วอลเลย์บอล
อืม
สวยป่ะสวยป่ะสวยป่ะ
ไม่ได้ล้างให้
สวยไหม
สวย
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 นะ
อืม
ชอบนักฟุตบอลวอลเลย์บอลนะ
อืม
เวียดนาม
อืม
เฮ้ยไทยก็สวยเหมือนกัน
อืมชนะประไทยอ่ะ
เออ ใช่
ก็ไปนอนบ้านนักหนึ่งคืน
นะ
อืม
ใครบ้าง
เออ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
มูตูดิ
มาดู
อืม ไปหาพ่อวันนี้
นะ
อืมประมาณสิบเอ็ดโมง
ใครใครมาหาพ่อมาหาแล้ว
อืม
พ่อพ่อมาใคร
ไม่รู้ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ แล้วแม่มาป่ะแม่มาป่ะ
แฮ่ แล้วก็ไปกุญแจมอไซค์อ่ะ
เออน้องออมน้องออม ลูกสาวลูกสาว
ยูเครนนี่
ยูเครน
อืม
ยูเครนไปไหน
ไม่รู้
ยูเครน
เวียดนาม
เวียดนาม
อืม ข้าวก็หิวข้าวเลยไม่ได้
หิวข้าว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้กินส้มตำ
ครับผม
ชอบป่ะส้มตำ
ครับชอบ
ไก่ทอด
อืม
มีรสช่องด้วย
เมียหนีไปตั้งนานแล้วไม่รู้อยู่ใคร
เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับผม
ชอบไหม
ก็ชอบ
เอาขอบขอบคุณ
ขอบคุณครับ
คุณชื่อ
ระวังลงนะ
เออขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนที่
ขอบคุณครับ เอฟ ซี ครับออโต้
ที่มาเลี้ยง
ต้องออโต้ต้องยูเครน ต้องอังกฤษ เนปาลนะเก่ง เนปาลต้องระดับหนึ่งท่าน เนปาลนะ
นี่ปานเป็นไร
เนปาลมันมีต้องร้อยตัวมั้ง วันนี้จะกลับไปบอกแม่
บอกแม่
อืมแม่แม่ที่ไม่ชอบวอลเลย์บอล
บอกแม่ว่าไง
ว่าเนปาล
บอกให้ให้เชียร์วอลเลย์บอลเนปาล
เนปาลได้แชมป์ เนปาลได้แชมป์บานเลย
ไม่เชียร์ไทยเหรอ
อืม
เราคนไทยก็เชียร์ไทย
อืม ว่าเชียร์เนปาลแม่งบานเลย
สาวเนปาลสวยกว่า
อืม
เอาสาวไทย
เนปาลมีกี่ตัวพี่
ฮะ
เนปาลมีกี่ตัว
ตัวยังไงอะ
เนปาลทหารไม่จับแม่งเลย
ฮะ
เนปาลทหารไม่จับแม่งเลย
ไม่เข้าใจอ่ะ
เอาพาทหารไม่จับเลยวันเนี้ยหาหน้าตามันมาซิ่งเนี่ย แค่นี้นะพี่หิวข้าวแล้ว
พูดพูดพูดยังไม่ได้กินเวลาเลย
แล้วหวยถูกไหม หวย
หวยหวยออกอะไรอะ
ใบที่ให้ไปไง
ที่ให้ไปโอ้โห
ไม่ถูก
โดนกินดิ
ครับผมผมครับผม
โอ้โหให้ยังไงให้ไม่ถูกเลย
อันนี้เรียนกี่เทอมอ่ะเดี๋ยวได้ไปรับ
ฮะ
เรียนเรียนกี่เทอม
โรงเรียนโรงโอ้โรงเรียนน้องอ๋อมน้องอิ๋วเดี๋ยวก็เปิดแล้ว
อืม ครับผมผมค้าก็ได้น้องคนเดียวสบายสบาย
อืม
พรุ่งนี้มันเป็นนี้มากระเฉดไปช่วยด้วยกันนะ
อ่าอ่า
ให้พ้นวัดเอากระจายเลย
อ่า
แค่นี้นะครับผมครับก่อน
ยังไม่ได้เวลากินข้าวเลยอีกครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
อืม ครับ
นั่งรอก่อน เดี๋ยวรอกินพร้อมกัน เออ จะรีบกินไปไหน
ก็บอกอังกฤษญี่ปุ่นญี่ปุ่นเต้นญี่ปุ่นได้ที่หนึ่ง
อ้าว อังกฤษญี่ปุ่นไปอีกแล้ว เกี่ยวอะไรด้วย
ญี่ปุ่นเก่งไหมญี่ปุ่นเก่งไหม
ฮะ อะไรนะ
ต้องเห็นได้ไปติดใจเลยแต่ว่าน้องมิวไม่รู้ยัดไปทิ้งโทรมาไม่เลิกเลยให้กลับบ้านเฉยเลย
เออ
งัดผิด
เออ อืม ฟุตบอล ชอบทีมไหนนะ
อังกฤษ
ชอบอังกฤษ
อืม
อ่าเมื่อกี้บอกว่าลิเวอร์พูล
ก็เนี่ยพูดมา ไปอีกไงมันเครียดเอา
เนี่ย
มันเครียดเรื่องอะไรก็ไม่รู้เลยวันจันทร์
ใครใคร
นั่นน่ะ ต้องเอาอะไรให้มันก็ไม่รู้เลย
เนอะ
อืม
อืม
เครียดเรื่องอะไร มีแต่เขาดิ
อะอะไรนะ
มีแต่เขา โรนัลโดมาจากเนปาลเนี่ย
ใคร
โรนัลโดโรนัลโด
โรนัลโด
อืมโรนัลโดโรนัลโดมาจากเนปาล แล้วคุยกันคืนนี้ รู้รู้ดีกว่าฉันบอก
อ่ะ
อังกฤษแต่เจ๋ง
คืนนี้ใครเตะคืนนี้
ก็บอกว่าเนปาลเนปาล
อ่าเนปาลวอลเลย์วอลเลย์บอลหรือฟุตบอลนี่ที่พูดทีนี้
เออ เออ เนปาลเก่ง
เนปาลเก่งเนปาลเตะกับอะไร
อืม เนปาลเตะแล้วมันเก่งหมดเนี่ย
นะ
อืมมันที่ของท่านเนี่ย
แล้วงวดนี้จะให้เลขอะไรดีอะเลขเด็ดอะ
ก็หนึ่งสองเจ็ด
งวดที่แล้วให้ไม่ถูกเลย
อืมหนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
อืม
มั่นใจนะ
อืม
ถ้าไม่ถูกเราจะให้ทำไง
ไม่เห็น
<laughs> ให้มาสับมาเงกใช่ไหมถ้าไม่ถูกอะ
อืมอืม
อ๋อแล้วถ้าถูกอยากได้อะไร
ไม่ได้
ฮะไม่
ไม่ได้จะทำรถให้
เอา เอาจริงๆถ้าถ้าถูกก็อยากได้อะไร
ก็บอกว่าเนปาลเนปาล
ไม่ใช่หวยอ่ะถ้าถูกแล้วจะจะเอาอะไร
รถรถตอนนี้อย่างนั้นน่ะ
เออเนี่ยจะซื้อเองลอตเตอรี่อ่ะ
อืม
หนึ่งสองเจ็ดนะ
อืม
ถูกแน่นะ
อืม
ถ้าไม่ถูกให้ให้ให้ มาเงกเลยใช่ไหม
แล้วมันแล้วถ้ามีน้ำพิพัฒน์ได้ให้เท่าไหร่
ถ้าไม่ถูกสับมาเงกเลยนะ
ถ้ามีน้ำพิพัฒน์ให้เท่าไหร่
อะไรนะ
ถ้ามีน้ำพิพัฒน์ให้เท่าไหร่ น้ำพิพัฒน์
อะไรนะ พูดพูดใหม่ดิ
น้ำพิพัฒน์
น้ำระพีพัฒน์
อืม
น้ำระพีพัฒน์ก็เป็นดาราเนี่ยมันเกี่ยวอะไรด้วย
อืมครับขอบคุณครับหิวข้าวมาก
<laughs> หิวข้าวมากยังไม่ได้เวลาเลย
ๆอืม
เนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ย เดี๋ยวกินพร้อมกัน อืม ได้กลับบ้านบ้างเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้อะอยู่นานแล้ว
อยู่นานแล้วอยู่กี่ปีแล้ว
อยู่จนเมียทิ้งอ่ะ อยู่จนเมียสวยทิ้งอ่ะ
อยู่จนเมียทิ้ง
เอออยู่จนเมียสวยทิ้งอ่ะ
โอ้โหอยู่อยู่ที่นี่นะบ้านหมอปลายนะ
เออ
อยู่จนเมียทิ้งเลย
อยู่อยู่จนเมียสวยทิ้งอ่ะ
โอ้โห
เยอรมนี
เหรอ
เยอรมนี
เมียคนที่ไหน
ไม่รู้จำไม่ได้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะ
เมียเป็นคนญี่ปุ่นเหรอ
อืมสวยสวย
แล้วจะอยู่อีกนานไหมเนี่ย
หาอยู่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่จะจะอยู่ที่นี่อีกนานไหม
ไม่นานนะประมาณแปดเอง
ไม่นาน ประมาณแปดแปดปี
เคยเห็น ไอแอมอ่ะเตะแต่ปะวิงทีเดียวว่มว่งไปเลยอ่ะ
เหรอ
แล้วกลับคืน ฉันเล่นเกมพีได้อะไรเกมพีอ่ะ
เหรอ เหรอ
เกมพีได้ได้อะไรบอกมาดิ
เหรอ แล้วแล้วเมื่อไหร่จะกลับบ้านนี่
เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์กลับเอง จะซื้อเสื้อไปฝากนายไม่เชียร์นะ
ซื้อเสื้อไปฝากแม่
มันไม่ร่วงอันดับหนึ่งดูมาแล้ว
บ้านอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหน
ของสองดิ
บ้านโกะนะ
อืม
คลองสองคลองสองแถวไหนอะ
อืม อืม
ฮะคลองสองที่ไหน
เดี๋ยวพาไปดูมาริโอจูเนียร์เนี่ยมา
ไม่ใช่คลองสองมันอยู่แถวไหน
ของไม่รู้
มันอยู่จังหวัดอะไรคลองสองอะ
ไม่รู้จักหรอก อืมก็ตีกันอยู่เลยไม่อยากไปเลย
ไม่ใช่คลองสองมันอยู่จังหวัดอะไร
อืมของสองมันจะโดนยึดมันเนี่ย กราบประทานโทษครับแม่ยิ่ง เออวันนี้ได้เจอเนี่ย
โอ้โห
อย่าไปยึดมาก็ไม่มีอ่ะ
อะไรนะ
มาก็ไม่มี
ไม่มีม้าขี่เหรอ
ไม่มีอืมไม่มีสวนสนามเด็กเล่นเก่าๆ
โอ้ชอบขี่ม้าเหรอ ชอบ เหรอ
อืมมันเป็นคลองของป้าอิ่มเนี่ย
ชอบขี่ชอบขี่ม้า
อืม เขาตีกันชิบหายเนี่ยอืม
ที่ ที่ที่ที่บ้านมีเปล่าที่บ้านมีม้าเปล่ามีม้าขี่เปล่า
ฟิลิปปิโยอ่ะเก่ง
เหรอ
อืมฟิลิปโคตรเก่งเลย
โอ้โห
ทำให้เอไว้ร้อยเก้าเก้าเองฟิลิปปิโยอ่ะ
เหรอ เหรอ
ทำไมต้องให้บราซิลนะ ไม่ให้ญี่ปุ่นนะ
ไม่รู้สิ เหรอ
ไปญี่ปุ่นมาอืม
รู้เรื่องบ้าง
เมียอยู่ไหม เมีย
อะไร
เมีย
นั่นไงเมียยืนอยู่นั่นไง
<laughs> อะไรเนี่ย
<laughs> ก็นั่นไงเมียยืนอยู่นั่น
งั้นก็ใครปะเนี่ย
อ๋อเมีย
เออแม่แม่น้องอาร์มอะ
เมีย
<laughs>
แม่แม่น้องอาร์มอะ
อืม
เมียลุงคนนั้นนะคนผอมๆนะเมีย
ขออ้ำไม่ได้พาที่เคสเลยดิ
แม่น้องอาร์ม
ที่เป็นญาติเขาไง
ไม่ใช่
เขาตีกันนะอย่าไปนะ
ฮะ
เขาตีกัน
เขาตีกันใครอ่ะ
เออ ของสองกับของสามไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้ว่ายาบ้าเปล่า
<laughs>
เออ
อืมเขาตีกันปุ้งเนี่ยอืม
นั่นคนนั้นคนนั้นคนนั้นแม่น้องอาร์มอะ
เอออยากจะกลับบ้านเลย
แม่น้องอาร์ม
ใช่
กลับไม่ได้เนี่ยปุ้งไหม
น้องอาร์มที่ชาร์จแบตโทรศัพท์อะนะ
ปุ้งไหมอืม
ใช่ ที่อยู่ในห้องอะ
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรกันไม่รู้เหมือนกัน
รู้จักเปล่ารู้จักน้องอาร์ม
น้องอาร์มนี่เป็นหลานอาจารย์ เอ้ยหลานอะไรหลานหมอปลาเหรอ เป็นฝ่ายไหนอะ
เออ
แม่น้องอาร์มเป็นเป็นอะไรกับหมอปลา พี่สาวเหรอ
<chuckles>
เมียหนีไปสิบปีแล้วยังไม่กลับ
ถามโก้ดิโก้โก้
มาอาจไปบอกท่าน สู่ขอไปมาสิบล้าน
เป็นญาติฝ่ายไหนหมอปลา
โก้ เขาถามนี่
อืม มีคนไปจังหวัด
เขา
แม่
ญี่ปุ่นไหม
ถาม
น้องอาร์มเป็นญาติฝ่ายไหนหมอปลา
เออเขาถามว่าแม่น้องอาร์มเป็นญาติฝ่ายไหนกับหมอปลา
เออมีคนไปจังหวัดญี่ปุ่นมั้ง หนีไปเมื่อเมื่อประมาณสิบปี
ฮะ
เมีย เมียจังหวัดญี่ปุ่น
ฮะ
หนีไปประมาณสิบปี สวยสวยที่สุดอ่ะมันจะตามหาโกะมาด้วยเนี่ยโกะดูได้แค่กัดมาไปดู เนี่ยดูเนี่ยมันแบบพันเขี้ยวเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ่อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ